สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาให้อาหารนกนะครับที่บ้านที่ อีกอำเภอหนึ่งนะครับอำเภอน้ำพองนะครับ ที่เป็นค่ายคัดนกนะครับ พี่น้องวันนี้ก็ โอ้มาเห็นนกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ผมเกิดอาการแบบ <laughs> โอ้เซ็งเลยครับพี่น้องไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ ก็มีตัวหนึ่งครับตัวที่เพิ่งเอามาเลยนะครับ พี่น้องเพิ่งเอามา เข้าค่ายมาสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งมีปัญหาทันทีเลย นะครับ มันไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยแบบโอ้ นะครับ หมดเลยครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผม ก็ ได้มีโอกาสเนี่ยครับ มาตอนเย็นอย่างนี้ก็ ก็รีบมาเพราะว่านกผมไม่ได้ออกแดดเลยพี่น้องนะครับ อยู่ที่นี่คือไม่มีเวลาที่จะเอาเขาออกแดดเลย นะครับ ขนาดอยู่บ้านถ้าเป็นช่วงที่ไปทำงานก็ได้ออกแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะหรือยี่สิบนาที นะครับเท่าเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้คือไม่ได้ออกแดดเช้าแน่นอนนะครับ นก นะวันนี้ก็เลยแบบเออรีบมาหน่อยนะครับ เลิกงานเร็ววันนี้ นะครับ รีบมาเอานกออกแดดซะหน่อยนะครับพอดีอากาศมันเย็นลงพอดี นะครับ ก็เลยได้อ่า รีบมาแล้วก็เอา อาหารเอาอะไรให้นกนะครับ อ่า ก็ มาเห็นนกตัวหนึ่งครับ ก็เลยแบบโอ้โห ปวดหัวเลยพี่น้องนะ เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะครับ เราไปดูนะครับ อาการแบบนี้มันเป็นบ่อยนะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็คือมันจะหายาก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ วันนี้ก็ อ่า นกก็คึกดีอยู่ครับพี่น้องครับพ่อถามคนอยู่บ้านนะพ่อก็บอกว่ามันขันดีอยู่ครับขันดีเกือบทุกตัวเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าเช้ามันจะมันจะเล่นกันครับนกจะเล่นกัน นะครับนกมันจะอัดกันมันจะสู้กันนะครับ เนี่ยครับระยะนี้นะครับเวลาเราห้อยนี่นะครับก็ประมาณนี้แหละครับผมประมาณ ไม่ถึงเมตรก็ได้อยู่นะครับสำหรับนกใหม่ นะครับหรือใกล้กว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับการห้อยนกใหม่นี่ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสครับพี่น้องว่ามันจะ ชิดกันเกินไปหรือใกล้กันจนเกินไปนะครับ อ่าช่วงที่เราจะฝึกนู่นแหละครับผมอ่าค่อยแยกออกทีเนี้ยนะครับนก อ่ามาอยู่กับเรานานแล้วอย่างเงี้ยครับถ่ายขนเป็นขนบ้านแล้วนะครับ อ่าถ้าสูตรผมคือไอพออายุได้ครบขวบปุ๊บเนี่ยผมจะแยกออก นะความว่าแยกออกคือแยกให้ห่างนะครับจากเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นเมตรครึ่งหรือสองเมตรหรือสามเมตรหรือมากกว่านั้นนะครับถ้ามีพื้นที่ นะครับแต่ถ้าเป็นนกใหม่ที่เราต่อมาได้ใหม่ๆนี่ นะครับช่วงสี่ห้าหกเจ็ดเดือนแรกนี่ก็ แขวนไว้เลยครับผมหกเจ็ดเดือนนี่แขวนไว้เลย นะครับพอเราจะ นู่นแหละครับพอเราจะไล่ฝึกไล่อะไรนู่นแหละครบขวบครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อยเอาเขาแยกออกจากกัน นะครับอันนี้ไม่มีปัญหา นะครับเนี่ย โอ้นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูครับว่า ตัวไหนนะครับที่มัน เป็นปัญหาอยู่นะครับตอนนี้ก็คือ เจอแล้วปวดหัวเลยครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปดูครับ ครับผมทีนี้นะครับมาดูครับนกตัวนี้ นะครับโอ้โหครับ ดูที่หัวของนกครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะก็คือนก น่าจะดิ้นชนกรงพี่น้องครับหัวแตกเลยนะครับ หัวแตกเห็นกระดูกเลยครับเห็นกระโหลกเลย นะครับโอ้โหครับดูครับนี่คือตัวของพ่อบัตร นะครับเนี่ย โอ้โหครับนกคูอ่างผม เนี่ยครับดูครับหัว อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ดูครับพี่น้องครับ อืม แตกใหญ่เลยพี่น้องครับเปิดกว้างมากนะครับ โอ้โห เจอแบบนี้ก็ หมดเลยครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูพี่น้อง เนี่ย ดูครับ อ่า โอ้ เนี่ยครับเอ๊ะมันเกิดจากอะไรครับครูดูครับผมยังไม่ได้ เทถาดอุจจาระนะเพื่อที่จะดูว่า ขนนะครับเป็นยังไงครับนี่ครับ ขนถ้าขนหางร่วงนี่ก็แสดงว่าดิ้นนะครับอย่างรุนแรงเลยแหละ นะครับ ดูครับ เออ พวกขนเล็กขนน้อยก็คงจะหลุดปลิวไปตามลมนะครับพี่น้อง นี่ ดูครับผมกะโหลกแดงเลยนะครับผม เออ <laughs> โอ้ครับเสียดายครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นนกต่อนี่ก็คือเอาง่ายๆเลยว่า ถ้าเป็นนกต่อที่ดิ้นเนี่ยครับก็จะแตกอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่หายนะครับ เพราะว่าดิ้นเขาจะชนกับพะเนียดนะครับเนี่ย อือหือนะครับ นกชุดนี้ผมนะครับ เอามาจากพ่อพัวก็แมวตบอ่ะเอามากับพ่อบัตรก็มาเจอแบบนี้อีกนะครับโอ้โหหมดเลยพี่น้องเออหนูหรือเปล่าครับพี่น้องไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหนูเข้ากวนหรือเปล่าเนี่ยครับ อืมครับก็เลยได้แต่นกไม่สมประกอบแล้วครับทีนี้ <laughs> ของพ่อพัวก็ปีกตกของพ่อบัตรก็หัวเปิดครับโอ้โหนะยังดีครับที่ยังไม่ได้เป็นนกต่อนะครับ ถ้าเป็นนกต่อนี่ก็คงจะได้เล่นแล้วก็แตกอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็นั่นแหละครับ รอให้ครบขวบเขานะครับ ค่อยเอามานั่นลองดูว่ามันจะแผลมันจะนั่นไหม แต่ว่าที่แน่ๆคือถ้าเป็นแบบนี้คือ อ่าคงไม่เหมือนเดิมแล้วแหละนะครับ พี่น้อง เพราะว่าหนังหัวมันนั่นหมดแล้วครับ ชนข้างบนแน่เลยพี่น้องนะครับ เนี่ย ชนกรงข้างบนเลยเนี่ยผมว่านะอาจจะตกใจว่ากรงมันก็ไม่ได้ร่วงนะ ถ้ากรงร่วงก็พวกข้าวพวกหินพวกอะไรก็คงจะหกหมดแล้วอะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีดินเอียดเนี่ย ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ อืมนะก็ว่ากันไปครับ ไม่เป็นไรครับก็มันก็เป็นธรรมดานะครับ ถึงคราวมันจะเกิดนะครับ มันจะเป็น มันก็เป็นนะครับ เหมือนนกที่เป็นสิวนั่นแหละครับ พี่น้อง ไม่อยากให้เป็นหรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นแล้วจะทำยังไงนะครับ เราก็รักษาจนสุดฝีมือเต็มที่แล้วนะครับ ก็ได้แค่นั้นก็ต้องต้องยอมจำนนไปนะครับ เนี่ยฮะก็ต่อไปครับ เลี้ยงต่อไปอีกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับครับพี่น้องพอทราบสาเหตุแล้วครับพอดีถามพ่อเมื่อกี้ว่าแมวครับพี่น้อง พอดีที่ห้อยของผมมันอยู่ติดกับที่จอดรถของพ่อนะครับ มันเป็นรถอ่าสี่ประตูแล้วมันสูงทีเนี้ยนะครับโอ้โหครับ สรุปแล้วแมวครับพี่น้องนะครับ เนี่ยดูครับเห็นเห็นเห็นกระโหลกเลยนะครับอ่าสรุปแล้วแมวครับโอ้โหครับ มันคงจะตกใจแล้วมันก็บินชนกรงเลยแหละครับนงทำให้หัวแตกเลยครับพี่น้องเนี่ย โอ้โหรถพ่อนี่เพราะว่าลายหมดเลยนะครับโดนแมวขึ้นข่วนรถนะครับเป็นรอยนิ้วรอยอะไรเลยนะครับโอ้ นะครับตัวปัญหาจริงครับแมวนี่ ที่ไหนก็ไม่พ้นแมว ครับก็คงต้องย้ายที่นะครับทีนี้ย้ายที่ไป ที่ใหม่นะนึกว่าจะปลอดภัยแล้วพี่น้องครับก็จะตากแดดนะครับไว้นะครับเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็ให้แดดตอนเย็นเต็มที่เลยพี่น้อง นะครับนกก็บางตัวก็ พอได้โดนแดดโดนอะไรเขาก็กินข้าวกินอะไรดีครับนะครับนะครับทั้ง อ่านั่นนะครับเนี่ยครับไอ้พ่อแมวใช่ไหมพ่อ นี่นั่นนะครับ นะครับแมวขึ้นรถเนี่ยครับคันนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ ฮะ โอ้พ่อว่าแมวขึ้นรถนะครับมันโอ้ ครับผมดูครับ โอ้โห คนแต่ก่อนมันไม่มันไม่มีมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับพี่น้องนะเสียงครับเพราะว่ามันไม่มีคนไล่ไงครับแต่ก่อนถ้าผมอยู่ผมเห็นผมจะไล่ไง นะทีนี้ผมไม่ได้ไล่นะครับมันก็เลย นี่คือว่าไม่มีคนไล่อย่างเงี้ยมันก็กินได้เต็มที่ นะครับโอ้ เจอตัว นกที่ความหวังนะครับไม่เป็นไรครับมีหลายตัว นะครับก็ต้องรอนะครับตอนตอนนี้ก็ อ่า เจ็ดตัวอยู่ครับพี่น้องนะครับเจ็ดตัวนี่ ไม่รู้ว่าจะดีจะเก่งยังไงใจเกินร้อยอะไรยังไงก็ต้องดูอีกครับไม่ใช่ว่าจะได้หมดทุกตัวนะครับนี่ อ่าต้องมีการคัดอีกนะครับ อ่าคัดสุดท้ายก็คือช่วงฝึกอีกนะพี่น้องตอนฝึกเอาออก เอาออกฝึกนี่นะครับถ้าตัวไหนใจไม่ได้มันก็มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่า อ่าอยู่กับเรานี้เล่นดีอะไรยังไงพอไปฝึกแล้วมันไม่ผ่านมันก็คือไม่ผ่าน นะครับนกมันใจไม่ได้นะครับ อ่าผมถึงได้ปีละตัวสองตัวเองครับเวลาฝึกนกนะ นะครับสุดท้ายไปทิ้งไปปล่อยช่วงที่อ่านกอ่า ฝึก นะครับไม่ผ่านก็เยอะนะครับ อ่าถ้าตัวไหนมันจะจิตใจดีนี่คือสังเกตได้ง่ายนะครับมันจะขันจะนั่นนะครับเมื่อได้อายุเขา นะครับมันจะมีช่วงขึ้นช่วงอะไรของเขาอยู่นะครับ อ่าแต่ถ้าตัวไหนขันบ้างไม่ขันบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็เป็น ธรรมดา ครับ อ่ะยังไงก็ ไปประมาณนี้ครับถือว่าวันนี้ปวดหัวเลยครับผม อ่าเจอนก ความหวังนะครับของผม นะครับ แถมพิการ <laughs> อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็หัวแตกครับ <laughs> พ่อบัตรกับพ่อพัวนี่โอ้ยไม่หนุนผมเลยนะครับ <laughs> เอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องในเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ